ฟอร์ตน็อกซ์แค่ได้ยินชื่อก็รู้สึกได้ถึงความลับระดับชาติ สถานที่ที่รัฐบาลสหรัฐเก็บซ่อนขุมทรัพย์อันล้ำค่าที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แต่รู้หรือไม่ว่ามันไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อเก็บทองตั้งแต่แรก ย้อนกลับไปปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด ฟอร์ตน็อกซ์เป็นแค่ฐานทัพกองทัพบกสหรัฐธรรมดาธรรมดา แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเมื่อเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ Great Depression ทองคำจำนวนมหาศาลถูกกว้านซื้อ และต้องหาที่เก็บที่ปลอดภัยสุดๆ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก จึงเกิดอาคาร United States Bullion Depository หรือที่เราเรียกกันว่า คลังทองฟอร์ตน็อกซ์ขึ้นมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ทองคำล็อตแรกถูกขนเข้ามา แต่เชื่อไหม ที่นี่ไม่ได้เก็บแค่ทอง ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองฟอร์ตน็อกซ์ยังกลายเป็นตู้นิรภัยแห่งชาติที่ใช้ซ่อน ต้นฉบับรัฐธรรมนูญสหรัฐ ปฏิญญาอิสรภาพ และแม้แต่มงกุฎอัญมณีของอังกฤษ แล้วคนทั่วไปล่ะ มีโอกาสได้เห็นทองคำพวกนี้ไหม คำตอบคือ แทบเป็นไปไม่ได้ มีแค่ไม่กี่ครั้งที่สื่อมวลชนได้เข้าไปดู ครั้งแรกเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และครั้งล่าสุดคือปี สองพันสิบเจ็ด เมื่อสตีเวน มนูชิน รัฐมนตรีคลังของสหรัฐเข้าไปตรวจสอบเพื่อยืนยันว่าทองคำยังอยู่ครบ แต่คำถามใหญ่คือ ตอนนี้ทองคำยังอยู่ที่นั่นจริงหรือเปล่า ฟอร์ตน็อกซ์ยังเป็นขุมสมบัติของอเมริกา หรือมันกลายเป็นแค่ตำนานไปแล้ว ติดตามคลิปต่อไป แอดจะมาเล่าให้ฟังว่าฟอร์ตน็อกซ์มีทองคำเก็บไว้มากแค่ไหน ใครอยากดูพิมพ์ รอตอนต่อไปไว้เลย